สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราจากทีม Perfect สิบ นะคะ ค่ะสำหรับบรรยากาศวันนี้นี่น่าจะเป็นสนามสุดท้ายสำหรับเราสองคนนะก็เพิ่งแข่งรถได้ไม่นานเองก็ต้องฝึกไปอีกเรื่อยๆอะค่ะ ส่วนเมื่อวานที่ซ้อมไปรู้สึกว่า track ลื่นนิดนึงค่ะ ส่วนวันนี้ก็บรรยากาศก็ถ้าตกอีกก็น่าจะลื่นอีกอะค่ะฝนตกอะ
ค่ะ
เอ่อปกติปกติจะขับเป็น Toyota แปดหก แต่ว่ามาซ้อมวันแรกเพลาหักวันนี้เปลี่ยนเป็น บี เอ็ม ค่ะ
ค่ะส่วนหนูขับ Suzuki Swift ค่ะ ก็ฝนตกตอนกลางคืนเยอะค่ะ แล้วทำให้ตอนเช้าแบบอากาศเย็น พื้นเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝึกกันไปเนาะ
ค่ะ
อะไรที่ทำให้เราชอบมาแข่งรถ
จริงๆ เป็นคนชอบเอ่อกีฬาอะไรที่มันตื่นเต้นอยู่แล้ว แบบยิงปืนแข่งรถหรือว่า adventure อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้มาแข่งรถก็ถือว่าเป็นอีกเอ่อกีฬาหนึ่งที่ที่สนุกอะค่ะ
ค่ะ เช่นกันค่ะก็เอ่ออยู่ในวงการตรงนี้มาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากลองแข่งดูแล้วพอมาแข่งแล้วมันก็อินขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากชนะใจตัวเองเนาะอยากให้มันเร็วขึ้นดีขึ้นเก่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ พวกเราก็ยังเป็นมือใหม่กันอยู่เนาะแบบเออถ้าใครขับที่ race เดียวกันล่ะลงรุ่นเดียวกันก็เดี๋ยวเราหลบให้แล้วกันเนาะ <laughs> โอเค ฝากถึงสาวๆ ที่อยากจะมาแข่งรถ มีความตั้งใจฝึกฝนแล้วก็เริ่มเรียนรู้ไปด้วยกัน ไม่ต้องเก่งมากก็ได้อย่างเราอ่ะ ไม่ได้เริ่มจากแบบอุ้ยเป็นนักแข่งเก่งอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆ
ใช่
เราเริ่มจากพริตตี้มาก่อน แล้วก็แค่อยากทำอะไรสนุกๆ แค่ทำตามความชอบอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วค่ะ
ผู้หญิงที่จะเริ่มแข่งรถใช่ไหมคะ อย่างนี้ก็ขับเกียร์ธรรมดาก็ยังไม่เป็นเลยตอนแรก ตอนแรกก็ขับเกียร์ออโต้ก่อนเสร็จแล้วพอทีนี้เริ่มขยับอะค่ะ ก็ฝึกเกียร์ธรรมดาจากรถแข่งเลยครั้งแรก ก็ท้าทายดีแล้วก็ค่อยๆแบบทำให้มันชินขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ชนะตัวเองอะเนาะเราทำเวลาให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ฝากเป็น ไอ จี ละกันเนาะเอ่อธิดาวัน underscore สามเก้า T H I D A W A N underscore สามเก้าค่ะ
ค่ะ ส่วนหนูนะคะ ชื่อบิวค่ะ ไอ จี B I W C R P ค่ะ แล้วก็ฝากเพจ Perfect เท็น ไว้ด้วยนะคะเป็นทีมของพวกเราค่ะ
ใช่ค่ะ Perfect ten Racing Class ค่ะ ใน Facebook ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ